ซูซูเวียมาแล้วเหรอ แม่ทำอาหารไว้รอแล้วล่ะ เออไม่ต้องแล้วล่ะค่ะแม่ หนูทานข้าวมาแล้วล่ะค่ะ อ่ะ ยื่นมือมานี่ แม่ให้นะ เดี๋ยวแม่ใส่ให้นะจ๊ะลูก นี่มันของระดับมรดกตกทอดเลยนะ ทำไมถึงให้ฉันล่ะ เออ หนูรับไว้ไม่ได้แล้วค่ะ เก็บไว้เถอะหนูสู้เสวียของขวัญเนี้ยตั้งใจให้กับลูกสะใภ้มาโดยตลอด เหมาะสมกับเธอที่สุดแล้ว ต่อไปเนี้ยที่นี่จะเป็นบ้านของเธอ ไม่มีใครกล้าทำร้ายเธอได้อีกต่อไป เอาเถอะ ค่อยหาโอกาสคืนแล้วกัน แม่คะ นี่เป็นถุงหอมที่หนูเย็บเอง ใส่เครื่องเทศหอมๆไว้บ้าง ไม่ได้มีค่าอะไรมาก เอาไว้พกติดตัวนะคะ หอมมากเลยล่ะซูซูเวีย ของขวัญชิ้นเนี้ยแม่จะเก็บไว้อย่างดีเลยล่ะ คุณมาแล้วเหรอ อืม งั้นพวกลูกๆไปพักผ่อนกันเถอะ แม่ก็จะนอนแล้วเหมือนกัน ทำไมมือถึงเย็นจังล่ะ อืม ไม่เป็นไร นี่คืนให้ ไม่ชอบเลย อืม ไม่ชอบ มันไม่ใช่ของฉัน ฉันไม่ต้องการ ฉันจะไปอาบน้ำ คืนนี้ทำไมถึงเย็นชาจังนะ หลับแล้วเหรอ วันนี้เป็นอะไรไป เอ๊ะ อืม คุณนายฟู่อ้าปากหน่อย ไม่ อะไร เธอบอกว่าชอบของขวัญที่ฉันส่งไปให้ แต่วันนี้ยังส่งข้อความมาอ่อยอีกด้วย บ้าเอ้ย นั่นคือทั้งหมดที่สวีทำไม่ได้เกี่ยวกับฉัน ล้อเล่นไง ไม่ได้เหรอ วันนี้เหนื่อยมาก ขอตัวนอนก่อนนะ ใจร้ายจัง เอ๊ะ รอยปานนี่มัน ดูเหมือนว่าความกังวลก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ เช้าวันรุ่งขึ้น ทำไมเธอตื่นเช้าทุกครั้งเลยนะ สามี เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม ก็หลับสบายเด้อ สามี ฉันมีบางอย่างอยากจะบอกคุณ พรุ่งนี้งานวันเกิดพ่อ จะจัดขึ้นที่บ้านของฉัน อืม ทราบแล้ว เธอพูดว่าอะไรนะ ที่หยกไม่ได้อยู่กับเธอ เมื่อฉันได้แต่งงานกับฟู่หนานเชิงแล้ว ที่หยกฉันก็ไม่ต้องการหรอก เธอไปหาเองเถอะ จะวางสายแล้ว ฉันจะหาที่หยกได้จากที่ไหนล่ะ เธอมีเวลาไหม ซูซือไปช้อปปิ้งกัน ซูซือ โอ้ซูซูเวียมาดูนี่สิ ผู้หญิงขี้เหร่ของเธอใช่ไหมนะ คนขี้เหร่กับคนขี้เหร่ <laughs> มันช่างเข้ากันสุดๆเลย ลีซวน อย่าพูดแบบนั้น หน้าตาอัปลักษณ์แบบนั้นเธอก็เสียใจแย่แล้ว นี่ ซูซูเวีย เธอก็ใจดีเกินไปแล้วนะ แหวะ ฉันคิดว่ากลิ่นเหม็นมาจากไหน แต่กลายเป็นกลิ่นปากของใครบางคนแฮะ นี่เธอ ซูซูเวีย เธอควรใจดีกับหญิงหญิงดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นเธอจะเสียใจ นี่เธอไม่รู้จักหลานสาวของสามีเธอเลยเหรอ เธอโง่มาก <laughs> ฉันเสียใจเหรอ นี่ ฝันกลางวันไปหรือเปล่านะ รู้ไหมว่าฉันน่ะ สามีฉันเป็นใครอะ นี่ดูสิ เธอรู้ไหมว่านี่มันคืออะไร ซูซือ นี่เนี่ย คือสร้อยดาวจักรพรรดิที่มีมูลค่า100 ล้าน <laughs> แฟนของซูเสวียเนี่ยก็มอบให้เนี่ย และเขาจะไปเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของลุง ของเธอด้วยในวันพรุ่งนี้ นี่หมายถึงกำลังจะบอกเรื่องความสัมพันธ์ให้กับทุกคนได้รู้ ซูเสวียกำลังทะยานขึ้นไปข้างบนละ เป็นยังไงล่ะ อิจฉาใช่ไหมล่ะ มันไม่มีประโยชน์ที่จะอิจฉาหรอกเยงเธอเนี่ยไม่สามารถทำมันได้ ไปกันเถอะเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า พูดจาซะโอหัง เขาไม่รู้หรอว่า เขาเจอมั่นกับลุงฉันพรุ่งนี้นะ โอ้คาดเดาแม่นยำซะด้วย เออจังโชคร้ายจริงๆเลยที่ได้พบกับพวกเขาในวันดีๆแบบเนี้ย ไปเถอะ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเธอเองคืนนี้ ผับและบาร์ หญิงหญิงกลับกันเถอะ ถ้าลุงเธอรู้นะเขาโกรธแน่ มีต้องไปกังวลหรอกนะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ นี่ ใส่อันนี้เถอะ แค่นี้ก็จำไม่ได้แล้ว ฉันเกลียดตัวเองที่รักคุณ จากสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่สามารถหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณทำ การเดินทางไปกับคุณ ลดความกังวลลงบ้าง คืนนี้สนุกก่อนค่อยว่ากัน ฉันมาที่นี่เพื่อพักผ่อนนี่นะ ดูนางสองคนนั้นสิ เต้นสวยจริงๆ บิดตัวเก่งมากๆเลย <laughs> คุณฟู่ชอบคนไหนล่ะครับ แค่พูดออกมาแล้วผมจะส่งมันไปที่เตียงของคุณคืนนี้ คุณฟู่ดูสาวงามทั้งสองที่เต้นอยู่ข้างล่างดูอ่อนเยาว์ แล้วคุณจะชอบนักเรียนแบบนี้ไหม ไม่ นั่นมันคือหลานสาวของฉัน โอ้ ปรากฏว่าทั้งคู่เป็นหลานสาวของคุณเหรอเนี่ย คุณฟู่ คุณจะไปแล้วเหรอ นั่นอะไรนะหยุดนะ โอ้ย สูซือลุงของฉันอยู่ที่นี่ เธอพูดอะไรนะ นั่นไง ลุงของฉันอยู่ข้างหลังเธอ คุณฟู ใครใช้คุณพาหลานสาวของฉันมาที่บาร์เพื่อมาเต้นแบบนี้